สวัสดีค่ะ Make My Day นะคะ ตอนนี้มายก็อยู่ที่ตึกมหิตลาธิเบศรที่จุฬานะคะ มายมาสัมภาษณ์ BBACU ค่ะ ตื่นเต้นมากตอนนี้แอบมาเปิดคลิปตรงห้องน้ำนะคะ นี่วันนี้เราแต่งตัวมาเต็มยศมากๆนะคะ ชุด MUIS ที่มีเข็มขัดแล้วเย่ <laughs> แล้วก็ความจริงมายเอาสูทมาด้วยเพราะว่ามายรู้สึกว่ามายไม่อยากแบบให้ซ้ำกับใครเป็นแบบยูนิฟอร์มที่ไม่ซ้ำใครให้เขาจำเราได้ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าห้องจะหนาวไหมแล้วก็จะตัดสินใจใส่สูทไหมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างนี้ไปก่อน แน่นอนว่าเราต้องอยู่กับคนนี้ค่ะ
คนนี้นะคะ
ค่ะนิยานะตอนนี้เราอยู่ชั้น 13 นะคะทุกคนเมื่อกี้เดินไปห้องน้ำฝั่งโน้นมา ห้องเรียนดีมาก คือแบบ
ใช่ใช่
เราเห็นอนาคตของเราแล้ว
TikToker
ไม่ใช่สิ แต่ห้องสวยจริงๆทุกคน แล้วแบบน่าเรียนมาก ตอนนี้คนก็มารอสัมเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้กี่โมงละ8 โมง
8:10
ใช่ ความจริง time slot มันคือ9โมงถึงเที่ยง แต่ว่าเราอยากได้คิวแรกๆ
แล้วมัน first come first serve
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรามารอดู
เราแบบ
reaction หลังสัมเสร็จกันนะคะ
ว่าจะชิลจริงไหม
อืม
One hour later.
สวัสดีค่ะทุกคนกรี๊ดหนึ่งที ตอนนี้เราก็สัมเสร็จแล้วนะคะ
ชิลมาก
มิวห้องไหนนะ
เขาห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งกี่โมงเข้าไปกี่โมง
เขาไม่ได้ดูเวลา
สัมภาษณ์แต่ประมาณ
แต่ว่าจะ
10 นาทีของไม้คือ 10 นาทีเป๊ะเลย เข้าไปตอน9โมง11ออกมาตอน9โมง21ใช่ของไม้เป็นห้อง4นะคะ1307 มั้งของมิวฝรั่งกับไทยใช่ปะ
ใช่ ใช่น่าจะไทยนะใช่แต่มีฝรั่งคนหนึ่ง
ผู้ชายทั้งคู่
ผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งแต่ก็คือแบบใจดีทั้งสองคนเลย
ของไม้คือผู้ชายฝรั่งสองคน แล้วก็คนนึงจะแบบยิ้มเยอะกว่านิดนึง แต่ก็คือใจดีทั้งคู่แล้วเขาก็ถามพอๆกันทั้งคู่เหมือน
แล้วคือแบบเขายิ้มแบบยิ้มตลอดสัมภาษณ์เขาไม่ขรึมเขาไม่เข้มเลย
เออดีอ่ะผ่านมาแล้ว เราผ่าน SAT มาแล้ว IELTS มาแล้ว อันนี้ ด่านสุดท้ายนะคะ ก็คือ interview ซึ่งเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
แล้วเราก็จะรอ แล้วเราก็รอประกาศชื่อ
ใช่ แล้วก็ยืนยันสิทธิ์แล้วก็ official แล้วนี่
เย้
เดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายตรงนี้ตอนที่เราใส่ชุดนิสิตจุฬานะคะ
เป็น
BBACU บ๊ายบายมิว เจอกันเรายังต้องเรียนต่ออยู่นะ <laughs> กลับไปเรียนที่โรงเรียน
ดีใจที่สุด
เย้ มาเรามาปิดคลิปกันที่ป้ายตรงนี้นะคะ จุฬาลงกรณ์ Business School CBS เท่ๆ
ก็คือพอเขาเรียกคิวนะคะว่าเออมาได้คิว 6 ใช่ไหมถึงคิวที่ 6 แล้วนะ แล้วก็ เข้าไปตามห้องนะคะเขามาเป็นห้องที่ 4 แล้วก็เคาะประตูก่อนอย่าลืมบอกว่าแบบ may I come in please ขออนุญาตเขาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ พอเข้าไปเขาก็จะให้เรา verify ตัวตนว่าเออ you คือ Pimmada ใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็เหมือนแบบยิ้มยิ้มให้กัน <laughs> ตอนนั้นคือตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบคือหายใจแบบไม่ทั่วท้องนะคะ แต่พอได้แบบเริ่มพูดก็ดีขึ้นเรื่อยๆ Tell me a little bit about yourself นะคะ มันก็แบบพูดไปมาชื่ออะไรเรียนอยู่ MUIDS นะ แล้วก็พูดว่าelective ที่โรงเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ทำ business อยู่ข้างนอกด้วยก็คือ Make My Day แล้วก็อธิบายไปนิดหนึ่งค่ะ พอเสร็จแล้วก็ตามที่คาดไว้นะคะ ก็คือเขาถามต่อเรื่อง business เลยว่าเออ business ที่ you พูดอะมี YouTube แล้วมีอะไรอีก 2 อย่างนะ มี แบรนด์เสื้อผ้า แล้วก็เป็นติวเตอร์ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็ ถามว่าอันไหนที่ you คิดว่า you enjoy doing มากที่สุดนะคะ มันก็ตอบไปว่า Make My Day ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าเนาะอาหารแล้วก็พูดไปตามที่เตรียมมาว่าเออขายอะไรบ้าง เขาก็ถามว่า you learn อะไรจากการทำอันนี้ YouTube เขาก็ถามนิดนึงนะคะว่าเออเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร แล้วก็อยู่ดีๆ Make My Day ก็จบไปนะคะ ก็คือเขาเปลี่ยนไปอีก topic หนึ่งเลย ให้เรา describe school ของเรานะคะว่าเออมันเป็นโรงเรียนที่เล็กใหญ่หรืออะไรไง แล้วเขาก็ถามว่าเรียนออนไลน์อ่ะนานไหมช่วง pandemic you แบบคิดยังไงบ้างกับการเรียนออนไลน์เป็นยังไงบ้างนะคะ มันก็บอกว่าเออช่วงแรกๆก็แบบปรับตัว ยากหน่อยละแต่ว่าก็ชินขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรียนไปนานแค่ไหนก็บอกเขาไปค่ะ อ๋อ แล้วก็อันนี้ไม่ตกใจที่เจอแต่ไม่คิดว่าจะเจอเพราะไม่ได้เตรียมมาแบบเป๊ะๆขนาดนั้น คือเขาถามว่าเออ you study at มหิดลใช่ไหมทำไม you ถึงไม่เอา BBA มหิดลล่ะ มันก็เลยตอบว่าเออมาแบบเข้า Open House นู่นนี่นั่น แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่เหมาะกับเรามากกว่านะคะ ชอบ exchange program ด้วยชอบcurriculum ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าอยากไปประเทศไหน มีอะไรแบบประเทศไหนอยู่ในใจไหมมันก็บอกว่า UK แล้วเขาก็ถามอีกว่า U ไหนแบบอยากไปมหาลัยไหนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ เหมือนครูเขาก็ช่วยกันสองคนว่าเออ you อยากจะทำอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออไม่มีแล้ว แล้วก็บอกว่าเออ you're done with this interview ตอนนี้มายก็รอผลวันที่ 20 นะคะ ว่าจะติดจริงๆไหมอันนี้คือแบบ official final แล้ว
One week later.
วันนี้วันที่ 20 มกรานะคะ โอเค ก็คือจะกดแล้วนะทุกคน หนึ่ง สองสาม
สอง หลุด Congratulations
ไหนว่าคนกิน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ Make My Day ด้วยนะคะหวังว่าเรื่องราวของ Make My Day ในวันนี้จะ make your day นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Love you.